มนสาเทวี เทวีแห่งงูที่สามารถชุบชีวิตคนตายได้ ท่านเป็นเทพสตรีในศาสนาฮินดูที่มีความงดงามและมีอิทธิฤทธิ์มาก แต่มักถูกมองว่าอารมณ์ร้ายและไม่มีความสุขเนื่องจากถูกปฏิเสธโดยพระบิดาสามี และถูกรังเกียจโดยแม่เลี้ยง ครั้งหนึ่งท่านเดินทางลงมาจากเขาไกรลาสมาสู่โลกมนุษย์เพื่อทำให้ผู้คนเคารพนับถือ โดยวิธีของท่านจะเป็นการบังคับ ถ้าใครนับถือท่านจะให้พรแต่มีเศรษฐีคนหนึ่งซึ่งนับถือพระศิวะ ยืนกรานที่จะปฏิเสธการเคารพนับถือนาง นางจึงกลั่นแกล้งเขาสารพัดถึงขนาดสังหารลูกชายของเขาอีกทั้งยังแกล้งให้เรือที่เดินทางไปค้าขาย ล่มจนเศรษฐีต้องว่ายน้ำหนีแม้นางจะเนรมิตดอกบัวมารองรับ แต่เศรษฐีก็ยังกระโดดลงไปว่ายน้ำเองจนหมดสตินางจึงต้องพาเศรษฐีคนนั้นไปส่งที่ฝั่ง ต่อมาลูกสะใภ้ของเศรษฐีที่เสียสามีไปต้องไปขอร้องเศรษฐีจึงยอมทำการบูชานาง แต่เขาเลือกที่จะโปรยดอกไม้บูชาด้วยมือซ้าย ซึ่งปกติจะใช้มือขวาและไม่ได้มองรูปบูชาของนางเลย แต่เทวีมนสาก็มิได้ว่าอะไรและรู้สึกพอใจจึงได้คืนชีวิตของลูกชายและทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้แก่เศรษฐี